สวัสดีครับผมกบนะครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับเฮียตี๋ เสียดายนะครับเนาะเสียดายมาก ชุดใดงวดใด ที่ว่าให้เลขตรงๆครับเลขมันกลับไม่ออก เฮียตี๋แกเคยให้เลขครับโค้งสุดท้ายก็คือเลข799ซึ่งมันมาออกย้อนหลังจนได้ครับแกก็บอกว่าเสียดายเนาะคือเลข มันเข้าไม่ตรงงวด บ่แม่นว่าเฮียตี๋ครับแกจะให้เลขอย่างเดียวนะแกก็เป็นคนซื้อเลขนะแกก็เลยบอกว่ามันเสียดาย แต่งวดเมื่อกี้ครับเฮียตี๋แกก็ถูกเลข91นะเพราะว่าแกบอกว่าแกเน้นแบบ061 961นะครับแกก็ไปตัดเล่นได้61นิดหน่อยครับแต่แกเสียดายครับแต่แกไม่ได้ไปตัดเล่น79นะ แต่ก็ยังได้61อยู่ครับแต่มันได้ไม่เยอะเพราะส่วนใหญ่เฮียตี๋ก็เน้น3ตัวเหมือนกันครับ พูดคำเดียวครับว่างวดนี้คือเสียดายมาก เลขที่ว่าวงในเขาให้มาครับ799โค้งท้ายแต่มันไม่ออกมันมาออกตามหลัง งวดนี้ครับเฮียตี๋แกก็เลยแกจะเอาเลขตัวเดิมครับที่ว่าแกเคยให้มาให้ทุกคนได้ตามงวดนี้ และก็แกไป ได้เลขวงในมากครับก็เลยจะเอาตัวเลขตัวนี้คือมาให้ทุกคนได้เป็นแนวทางนะครับเด้อ1 กุมภาพันธ์67เลขเฮียตี๋ครับ งวดนี้ครับ คือเลข872 972 894แล้วก็899ครับ นี่คือเลขของเฮียตี๋ มีเลขล่างนี้ครับ92 91 82 81นี่คือเลขวงในของเฮียตี๋ครับงวดนี้ แล้วผมถามว่าวงกลมตัวไหนไหม เฮียตี๋แกวงกลมคือ872ครับ แกบอกว่า วงในขีดเลขให้872เนี่ยมันเคยออกมา 2-3 ครั้งแล้วครับงวดนี้ถ้าออกอีกครับปาฏิหาริย์ชัดๆเลขล๊อคชัดๆครับล็อกของจริง ถ้าหากว่ามันออก872อีกรอบนี้นะ ก็จะกลายแบบเป็นว่าออกจังๆจะๆเลยละเลขตัวนี้นี่เพราะมันเคยออกเลขตัวนี้ครับมา 2-3 รอบแล้ว เขาก็ขีดเส้นใต้มาให้เฮียตี๋ก็คือ872นะครับ872และก็899นี่คือเลขวงในจากเฮียตี๋ คือว่าครับ เลข3ตัวก็อย่าลืมไปตัดเล่น แต่งวดนี้คือเฮียตี๋แกก็ได้เลขล่างมา92 91 82 81นี่คือเลขล่างจากเฮียตี๋ งวดเมื่อกี้แกก็เสียตังค์เยอะไหม ก็เยอะเติบครับ งวดที่ว่าแกทุ่มๆมันก็ไม่ออก นะครับ คือว่าครับแกซื้อเลขนี่ถูกไหมเมื่อกี้ถูกนะ61แต่แกซื้อไม่เยอะครับแกซื้อแค่หน่อยเดียว บัดพอเลขออกแล้วครับเฮียตี๋ก็เสียใจมาก หลังจากที่ว่าเลขออกแล้วเฮียตี๋ครับแกไม่ได้โทรมาหาผมนะ แกก็เงียบไปครับปกตินี่ถ้าเลขออกปั๊บแกจะเป็นคนระดับต้นครับที่ว่าโทรมาคุยครับหลังจากที่เลขออกแต่งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ มิดจัด อันนี้คือผมโทรตามครับหลังจากที่เลขออกแล้วแกก็ไปเอาเลขต่องวดมาให้ครับเพราะว่า ถึงจะถูก61ล่าง แต่กับบ่เท่าทุนหรอกครับเพราะว่าแกก็ซื้อเยอะหมดเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตทวนอีกหนึ่งรอบครับเลขลับวงใน ของเฮียตี๋ครับงวดวันที่1กุมภาพันธ์67ครับ872 972 894 894ขีดเส้นใต้872กับ899นี่คือเขาขีดเส้นใต้มาให้ครับคือวงใน ไอ้เลขล่างครับ วงในให้มาคือ9291 8281ครับนี่คือตัวเลข วงใน สายตรงจากเฮียตี๋ ทุกตัวเลขครับมันมีที่ไปที่มาทุกตัวเลขครับมันอาจจะเข้าไม่เข้าก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับเนาะแต่กันดีครับที่ว่า ได้เลขมาแบบนี้เพราะว่าหนึ่งเขาก็จะเบิ่งว่า เลขวงในมีหลายที่มีหลายเจ้า บ่ฮู้ว่าเขาสิอันตัวไหนครับแต่ถ้าผมเอ่ยเลขตัวไหนไปครับแทบจะอั้นหมดเลย คือว่าครับคือว่าล่ะคือผมเนี่ยอยากเน้นเลข3ตัวซะส่วนใหญ่ ทำไมถึงว่า เบิ่งแหละมันดูเหมือนเลขเยอะก็เพราะว่าผมเน้นเลข3ตัวซะส่วนใหญ่ทีนะครับ บางคนแบบจะชอบเลขแค่2ตัวล่าง คือ2ตัวล่างนี่คือ มีโอกาสถูกนะก็คือมีโอกาสถูก 99% ครับ มีโอกาสถูกมากแต่ถ้าเป็นเลข3ตัวครับมีโอกาสถูก1ในพัน น้อยมากครับมีโอกาสถูก1ในพันแต่ว่าผมครับอาจจะเป็น1ในพันก็ได้ครับที่ว่าถูกเลข3ตัวบ่อย ไม่ว่าจะเป็น3ตัวตรงหรือ3ตัวโต๊ด หรือว่าจะเป็นลอตเตอรี่นี่ผมมีโอกาสที่ถูกบ่อยมากผมก็บ่ฮู้นะครับว่าเป็นเพราะหยังแต่ว่าอาจจะเป็นแค่ดวงหรือว่าเป็นความแค่บังเอิญก็ได้ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าผมอยากเอาตัวเลข3ตัวมาให้ทุกคนได้พิจารณานะ ถึงอาจจะออกหรือไม่ออกผมก็แค่อยากเอามาบอกและอาจอยากจะมาเล่าไว้ให้ทุกคนได้เปรียบเทียบว่าเป็นแนวทางจะนะแต่ส่วนใหญ่ครับหลายๆคนซุมือครับผมสังเกตบ้างแล้วผมทำคลิปเลขมานี่5ปีนะครับ ผมสังเกตแล้วว่าช่วงแรกๆ3ปีแรกเนี่ย ผมก็ออกพื้นที่เหมือนกันไหนผมก็ไปสัมภาษณ์คนฝันนู้นคนฝันนี่เหมือนกันไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ขอเลขเหมือนกันเยอะมาก แต่ว่าผมสังเกตมาแล้วครับ ว่า เลขจริงๆครับ ที่ว่าเฮาหาเลขจริงๆครับ เราชอบแบบไหนเฮาชอบตัวเลข เฮามักเลขหรือว่าเฮามักลักษณะแบบไหนมากกว่ากันแต่ถ้าถามว่าความคิดผมเนาะ ถ้าพูดถึงเรื่องเลข เรื่องหวย ผมชอบตัวเลขมากกว่าครับ ความโชคดีของผมก็คือหลายๆคนครับทักมาเล่าความฝันซึ่งแต่ละคนทักมาครับ เขาก็การันตีความฝันแน่นอนครับว่าแต่ละเขาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยคือเขาฝันแม่นแน่นอน เขาฝันแม่นเขาถึงอยากจะเล่าความฝันให้ฟังอย่างน้อยก็เข้า1 2 3งวด อยากจะมาเล่าสินะ มีโอกาสที่จะเข้านี่สูงมากและกับผมสังเกตความฝันของผมที่ว่าเอามาเล่าให้ฟังแล้วก็ทุกคนที่เอามาเล่าครับ ถ้าเข้างวดก็เว้นงวดเข้างวดเว้นงวดหรืออาจจะเข้าเข้าเข้าอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็เข้าจริงๆนะครับ นี่ครับคือที่ไปที่มาความโชคดีของผมเนาะอาจจะเป็นแค่ความบังเอิญก็ได้ที่ว่าแต่ละคนที่ว่าทักมาเล่าความฝันเกี่ยวกับตัวเลขมาให้ฟัง ซึ่งเหมือนว่าครับผมอยากเน้นตัวเลขมากกว่า ความฝันมันเป็นแนวทางเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเนี่ย อาจจะมีโอกาสมามากเหมือนกันครับ เหมือนที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับทั้งหมด32 33 เจ้า เข้าทั้งหมด32 เจ้า รวมทั้งเลข2ตัวแล้วก็เลข3ตัวเข้าทั้งหมด32 เจ้าเลย แต่ตัวเลขทุกตัวเลขครับไม่สามารถการันตีไม่สามารถบอกได้ว่าเลขตัวนี้ฟันธงนะมันต้องมาแน่ ผมบ่ฮู้ครับผมไม่รู้เลยว่ามันจะมาจริงไหมผมไม่รู้ครับแต่ มันมีโอกาสมาสูงนะผมหลอกความฝันของคนหนึ่งครับ3ครั้ง1ใน3ครั้งเนี่ยเข้าแน่นอนครับ เพอๆครับเข้า2ครั้งติด2ใน3ด้วยซ้ำ มีบางคนครับที่ฝันแม่นก็ฝันแม่นจริงจริงครับเข้าแทบทุกงวดก็มีครับ มือนี่ เป็นเลขวงในสายตรงจากเฮียตี๋ ผมก็อยากเอาตัวเลขมาไว้ให้ทุกคนได้เปรียบเทียบว่าเป็นแนวทางนะครับเนาะลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่1กุมภาพันธ์67ผมขออนุญาตทวนอีกหนึ่งรอบก็ได้ครับเลข โค้งสุดท้ายของเฮียตี๋ครับเสียดายมากคือ799มันมาออกย้อนหลัง งวดนี้ครับ1กุมภาพันธ์67 872 972 894 899และก็เลขล่าง9291 8281นี่คือเลขลับวงในสายตรงจากเฮียตี๋ เฮียตี๋บอกครับว่าล็อกล้าน% เลยถ้าหากว่ามันออกเลขนี้คือ872เพราะมันเคยออกมาแล้ว 2-3 ครั้ง งวดนี้ถ้าออกอีกครับฮาเลยนะล็อกของแท้เลย แต่ถึงจะล็อกหรือบ่ล็อกครับอยากให้คนได้ถูกเลขอยากให้คนได้ถูกลอตเตอรี่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม